C24 Ultra 5G สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงด้วยดีไซน์หรูหรา หน้าจอใหญ่เต็มตาและความสามารถด้าน 5G ที่ทำให้ทุกการใช้งานลื่นไหลเกินคาด จุดเด่นที่แรกที่ต้องพูดถึงคือหน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.8 นิ้วที่ให้ความละเอียดระดับ FHD บวกสีสันสดใส และคมชัดการดูวิดีโอเล่นเกม หรือแม้แต่สไลด์ดูรูปก็ทำให้รู้สึกเต็มอารมณ์ ความสว่างหน้าจอก็สูงพอที่จะใช้งานกลางแจ้งได้อย่างสบาย ตัวเครื่องออกแบบบางเฉียบและหรูหรา ขอบโค้งมนถือถนัดมือพื้นผิวด้านหลังเป็นแบบด้านที่ลดรอยนิ้วมือ ทำให้ดูสะอาดแม้ใช้งานนาน และการประกอบก็แข็งแรงมั่นใจได้ว่าพกพาไปไหนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความทนทาน ในเรื่องขุมพลัง C24 Ultra 5G มาพร้อมชิปเซตใหม่ล่าสุดที่รองรับ 5G อย่างเต็มรูปแบบทำงานร่วมกับแรมขนาด 12 GB และหน่วยความจำภายใน 256 GB ที่สำคัญยังสามารถเพิ่ม microSD ได้อีกทำให้เก็บรูปวิดีโอหรือไฟล์งานได้เต็มที่โดยไม่ต้องกังวล การสลับแอปการใช้งานพร้อมกันหลายแอป หรือแม้แต่การเล่นเกมหนักๆก็ไม่มีสะดุด กล้องของ C24 Ultra 5G ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจมาก กล้องหลักความละเอียด 108MP พร้อมเลนส์ Ultra Wide 12MP และเลนส์แมคโคร 5MP ช่วยให้ถ่ายได้ทุกมุมมองภาพที่ได้คมชัดสีสวยเป็นธรรมชาติไม่ว่าจะถ่ายตอนกลางวันหรือกลางคืน และยังมีฟีเจอร์ AI ช่วยปรับภาพให้อัตโนมัติทำให้ทุกช็อตออกมาดีแบบไม่ต้องแต่งเยอะ กล้องหน้าความละเอียด 32MP ก็ไม่แพ้กันเหมาะสำหรับสายเซลฟี่และวิดีโอคอล ภาพคมชัดหน้าชัดหลังเบลอสวยแบบธรรมชาติ ด้านแบตเตอรี่ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จเร็ว 65W แค่ชาร์จไม่กี่นาทีก็ใช้งานได้ทั้งวัน สะดวกสำหรับคนที่ต้องออกนอกบ้านบ่อย หรือใช้มือถือทำงานตลอดเวลา ระบบจัดการพลังงานยังช่วยให้แบตอยู่ได้นานขึ้น ลดการสูญเสียพลังงานโดยไม่จำเป็น อีกจุดที่ประทับใจคือระบบเสียงลำโพงสเตอริโอคู่ให้เสียงดังกระหึ่มคมชัดดูหนังฟังเพลง หรือเล่นเกมก็ได้อรรถรสเต็มที่ ระบบสั่นตอบสนองก็ดีมากทำให้เวลาเล่นเกมรู้สึกอินกว่าเดิม ในด้านความปลอดภัยมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอที่ตอบสนองเร็ว และรองรับการสแกนใบหน้าเพิ่มความสะดวกเวลาใช้งานนอกจากนี้ยังมี NFC ใช้แตะจ่ายได้เลยทันทีไม่ต้องพกบัตรหลายใบ C24 Ultra 5G ยังมาพร้อม Android เวอร์ชันล่าสุดปรับแต่ง UI ให้ใช้งานง่าย และลื่นขึ้นมีโหมดมืดโหมดถนอมสายตาและโหมดเกมที่ช่วยจัดการทรัพยากรเครื่องให้เล่นเกมได้ต่อเนื่องโดยไม่มีอะไรมารบกวน ในแง่ราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งหน้าจอสวยกล้องเทพแบตอึดชาร์จเร็วและรองรับ 5G ครบครันเหมาะกับทั้งสายบันเทิงสายทำงานหรือคนที่ต้องการมือถือครบจบในเครื่องเดียว สรุปแล้ว C24 Ultra 5G เป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่ต้องการมือถือที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ดีไซน์หรูกล้องดีแบตอึดและชาร์จเร็วใครที่กำลังมองหามือถือใหม่ลองพิจารณารุ่นนี้ไว้ในใจรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขีดขีดขีด ถ้าอยากได้เพิ่มเช่นคำโปรยหน้าปกคำบรรยายหรือแฮชแท็กบอกได้เลยครับ